โอเคครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะฮะกับเสียง ฟ้าฝนคะนองนะครับตอนนี้นะครับกับกับรถที่เราทำเสร็จแล้วนะครับพอดีพอดีร้านเราอยู่ในร่มนะฮะ มันก็เลยไม่เปียกนะครับโชคดีมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราพามาดูเลยดีกว่าตอนแรกก็ผมจะรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับแต่ว่าอยากให้ดูแล้วอ่ะอยากใส่ล้อแล้วเพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาอันอันดับแรกก่อนเราพามาดูล้อก่อน เคลือบแก้วเรียบร้อยนะครับล้อนะครับสวยงามทั้งด้านนอกและด้านในนะฮะ มีความสะอาด มากๆนะครับ คือด้านในก็สะอาดนะข้างนอกก็สะอาดนะแล้วก็เดี๋ยวเราพาดูกันทั้ง นี่ครับในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อหรือโช้คก็ตาม ด้านนี้จะมองไม่ค่อยเห็นมันจะมืดไปหน่อยนะ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย วันนี้อยู่ดีฝนก็ตกมานะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ อ่าพาดูด้านหลังนะฮะที่ผมมาจะให้ดูตอนแรกๆโอ้โหว่าว่ามันจะขนาดไหนตอนนี้คือแบบสวยงามมากนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ เห็นไหมสวยเนาะแล้วก็สะอาดสะอาดไปทั้งหมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของข้างล่างเนี้ยที่ส่วนที่เป็นพลาสติกนะเราจะมีเคลือบแก้วด้วยนะครับ นี่ครับ สะอาดทุกส่วนนะครับ สังเกตนะ ต่อเสียงที่ได้ท่านได้ยินอยู่นะตอนนี้มันเป็นเสียงฝนนะครับไม่ได้เสียงซ่าหรือว่าคลื่นอะไรเสียหายนะฮะ เสียงดังมากอ่ะคือแบบฝนตกอยู่ดีก็ตกหนักขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอน การ ทำความสะอาดนะครับตอนนี้นะครับ สวยงามครับ อ้าวเราเดี๋ยวเราพามาดู ฝั่งนี้ฝั่งนี้สว่างฝั่งนี้สว่างนี่สะอาดนะครับ สะอาดไปถึงคานในเลยนะครับเห็นไหมครับโน่มืดไปหน่อยนะเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับขั้นตอนตรงนี้เราตรงนี้เราเคลือบหมดเลยนะตรงตรงนี้เราเคลือบหมดเลยนะครับ อ่า ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะฮะ โอเคนะเดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งผมจะขอใส่ล้อให้เรียบร้อยแล้วเอาลงมาข้างล่างแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้นานนะครับอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้วโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แม่มีงานหลายอย่างให้ต้องทำเลยเต็มทีทีเดียวนะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่จะรอส่งงานอยู่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะอยู่ด้านนอกช่วงเย็นผมส่งแล้วกันเนาะตอนนี้เดือดจะรอไม่ได้เลยนะครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ